สวัสดีนะคะ วันนี้เอก็มา พูดถึงความสวยความงามกัน ต่อนะคะ ก็มีครีมตัวหนึ่งที่เออยากจะแนะนำเป็นครีมทารอบดวงตา ซึ่ง เอใช้มา 2 ปีแล้วก็ เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นแล้วที่เอเคยใช้มาแบบแบรนด์เนม หลายๆยี่ห้อนะคะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วก็ ใช้ดีมากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แตน นะคะ Karis นะคะยี่ห้อนี้ เป็นมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ 25 ชนิดเลยนะ ซึ่งเอ๋ใช้แล้วเนี่ยก็ จะไม่ระคายเคืองผิวรอบดวงตาใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันอ่อนโยนต่อผิวรอบดวงตามาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยเรื่องของริ้วรอยนะคะ สำหรับผู้หญิงที่อายุ 47 อย่างเอ๋นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าใช่เลย แล้วก็เอ๋ใช้แล้วส่วนตัวเอ๋รู้สึกว่ามันดีสำหรับ คนที่แบบผิวที่เป็นเริ่มเป็นริ้วรอยแล้ว แต่เอใช้เนี่ยก็คือแบบสามารถที่จะลดริ้วรอยลงไปได้ เยอะเลยนะคะซึ่งแบบตอนนี้เอ47แล้วก็ริ้วรอยนี่ก็คือแทบไม่มีเพราะตัวนี้ใช้มา2ปีแล้ว ก็คือ ถือได้ว่าเอาตัวเองเนี่ยใช้ด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าชอบตัวนี้จริงๆแล้วก็ถูกใจมาก ก็เลยอยากจะแนะนำให้หลายๆท่านที่แบบมองหาครีมรอบดวงตาดีๆ แล้วราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เนี่ยแค่790 บาทนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองซื้อใช้ดูนะคะ ซึ่งเราเคยใช้ยี่ห้อแบบ 2-3 พัน 3-4 พัน หรือเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ซึ่งแบบเอกว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งเอกใช้เทียบมาหลายหลายครั้งแล้ว ตัวนี้เอกก็ใช้ติดต่อกันมา 2 ปีแล้วรู้สึกได้ผล แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลส่วนขนาดหลอดนะคะ ก็ เนี่ยนะคะ ก็หลอดใหญ่เลยอยู่นะคะ เอใช้หลอดนึงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวค่ะแค่ ใช้ได้2เดือนเลยนะคะ2เดือนกว่าๆถ้าหากว่าเราใช้ตอนกลางคืนทุกวันนะคะ อันนี้คือใช้ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยก็คือจะทำให้เราแบบ ผิวรอบดวงตาเราเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะ ก็อยากแนะนำให้ใช้นะคะ ซึ่งแบบตัว Karis เนี่ยค่ะยี่ห้อ Karis นะคะ ก็คือจะเป็น Eye Turn Young Serum All in One นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับคนที่ เริ่มมีริ้วรอยรอบดวงตานะคะ แล้วก็มี ช่วยในเรื่องของถุงใต้ตาที่บวมนะคะ ให้ คือให้แบบว่าไม่บวมได้ แล้วก็ รอบแล้วก็มีเรื่องของคล้ำรอบดวงตาอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบรอบดวงตากระจ่างใส นี่คือเอ๋แบบไม่ได้ใช้ครีมแบบอะไรเลยนะแค่แบบว่าทา ตัวนี้นะคะ แนะนำวิธีใช้ตัวนี้ อันนี้คือหน้าเอ๋แบบไม่ได้ แต่งอะไรเลยนะคะ ก็เอ๋ก็จะใช้ ครีม ทารอบดวงตาตัวนี้นะคะ ทา เนี่ยค่ะเราก็จะใช้แค่ นิดเดียวค่ะไม่เยอะ นี่นะคะ บีบ นี่ค่ะถ้าเม็ดถั่วเขียวแค่นี้ค่ะแล้วเราก็ทา เนี่ยค่ะทารอบๆ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ มันจะช่วยเรื่องของริ้วรอย หรือถ้าหากว่าตรงไหนที่เรามีริ้วรอยเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ชุ่มตรงช่วงนั้นใช้แค่นี้เองอะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ทา เกลี่ยไปให้ทั่วเลยใช้นิ้วนางนะคะเพราะนิ้วนางเขาน้ำหนักเขาจะเบา เนี่ยค่ะก็จะให้ ริ้วรอยใต้ตาเรา กระชับ เนี่ยทาไปนะคะก็จะช่วยทำให้ รอบดวงตาเราเนี่ย ริ้วรอยเนี่ยแทบของเอ๋นี่คือแทบจะไม่มีเลยตอนนี้ก็47ละ เอ๋ก็ใช้ Karis เนี่ยค่ะมา2ปีแล้วก็คือแบบ รอบดวงตานี่คือแบบดีมากเลยแล้วก็ริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีเลยคือถ้ามีก็คือน้อยมากเลยอ่ะเนี่ยค่ะก็คือนี่คือไม่ได้แต่งหน้านี่ว่าทาแป๊บเดียวเห็นไหมคะว่าแห้งแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าต่อแล้วก็จะไม่มีคราบแล้ว ก็ไม่แพ้ด้วยนะคือมันจะไม่ระคายเคืองเพราะว่าเขาสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะคะ ช่วยทำให้แบบ เราทาแล้วเนี่ยซึมรอบดวงตาเลยแล้วก็ทาก่อนนอนแล้วก็ทาก่อนแต่งหน้าได้ดีมากเลยค่ะก็แนะนำอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะตัวนี้ใช้ดีจริงๆว่าเอ๋ใช้ติดต่อกันมา2ปีแล้วแล้วก็ ใช้ครีม รอบดวงตายี่ห้ออื่น ก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ยังเทียบกับตัวนี้แล้วคือตัวนี้ก็คือสำหรับใจนะเอ๋ก็จะชอบ มากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าหลอดหนึ่งแค่750 790 บาทนะคะ ก็ทุกคนก็ลองใช้ดูนะคะตัวนี้ เอ๋แนะนำค่ะว่าเอ๋ใช้มา2ปีแล้วริ้วรอยนี่คือไม่มีเลยภายใน2ปีที่ผ่านมานี่คือตอนนี้47แล้วก็คือริ้วรอยก็แทบจะไม่มีเลยหรือ น้อยมากเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เหลืออยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะก็ตัวเองเนี่ยใช้แล้วก็ได้ผลจริงกับตัวเองจริงๆค่ะแล้วก็ แป้งฝุ่นแค่นั้นเองค่ะเราก็ทาหน้าไม่ได้ทาครีมรองพื้นอะไรเลยก็คือดูแบบ ไม่แบบคือแทบจะแบบผิวนี่คือแบบดีมากเลยเพราะว่าเขาจะอุ้มน้ำในชั้นใต้ตาผิวได้ดีแล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ เป็นสูตรออร์แกนิกจริงๆใช้แล้วแบบโอ้โหสุด ใช้มาหลายตัวนะตัวนี้แบบเฮ้ยเจ๋งอะ <laughs> ชอบอะแล้วคือใช้แล้วก็มันก็ถูกกว่าตัวเองเด็กก็ หลายๆท่านนะคะที่แบบว่าอยากลองใช้ eye cream ที่ราคาไม่แพงนะแค่790 บาทนะคะยี่ห้อ Karis นะคะสามารถที่จะลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็ลองใช้กับตัวเองแล้วว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีใบอย.มีอะไรทุกอย่างซึ่งแบบรับประกันเลยนะคะว่าเป็นของที่แบบว่าผลิตออกมามีคุณภาพ เอกก็อยากให้แบบเราก็อุดหนุนสินค้าของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะแล้วก็เป็นสินค้าที่ดีและเอ๋ใช้แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆแล้วมันก็ดีและราคาไม่แพงเราไม่ต้องไปซื้อของแบบเมืองนอกนำเข้าเข้ามาแบบ แพงแบบกระปุกเป็นหมื่นอะไรเงี้ยและอันนี้เป็นตัวครีมรอบดวงตาที่แบบเอ๋ใช้แล้วแบบโอ้มันดีจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะ ซึ่งแบบเป็นสูตรออร์แกนิกจริงๆแล้วเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราอายุ47แล้วอย่างเงี้ยนะคะผู้หญิงอายุ30เนี่ยก็เริ่มใช้ได้นะคะครีมรอบดวงตายี่ห้อนี้ของ Karis นะคะเอ๋อยากให้ใช้จริงๆแล้วก็คือ เนี่ยดูหน้าเอ๋คือเอ๋เอาหน้าเอ๋เป็นประกัน <laughs> คือเอ๋ใช้แล้วเอ๋ชอบมากก็เลย ก็เป็นเคล็ดลับความงามอย่างหนึ่งที่เอ๋อยากให้ทุกคน ได้ลองใช้ดูนะคะแล้วว่ามันดีกับผิวเราจริงๆอะไรเงี้ยเรา ก็อยากจะให้ ผิวดีนะคะ อยู่กับเรานานๆเราก็ ดูแลเขาแล้วก็อย่างที่เอ๋บอกอะเราก็หาครีมที่มันใช้ดีเพราะเดี๋ยวนี้ครีมในตลาดมันมีเยอะมากมันมีทั้ง ของ หลากหลายคุณภาพนะคะแต่ตัวนี้เอ๋ใช้เองแล้วเอ๋ว่า แบบเอ๋ก็อยากแบบบอกต่อทุกคนว่ามันใช้ดีจริงๆนะเรียนดูหน้าเอ๋แบบว่า47แล้วเนี่ยก็ยังแบบแทบจะไม่มีริ้วรอยแล้วเขาก็พยุงริ้วรอยได้ดีมากเลยสำหรับคนที่แบบมีริ้วรอยนะเอ๋แนะนำตัวนี้เลย แค่790 บาทแล้วก็มีทุกอย่างมีอย.มีใบรับมีสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งแบบ มีส่วนผสมของไข่มุกอาโกย่าซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่นนะคะก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ เหมาะกับผิว อย่างเราๆนะคะสำหรับผู้หญิงที่แบบรักสวยรักงามแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็รับประกันเลยค่ะว่าดีจริงๆไม่มีระคายเคืองเหมือนยี่ห้ออื่นบางทียี่ห้อแพงๆเอ๋ใช้เอ๋ก็ยังรู้สึกระคายเคืองนี่ใช้แล้วรู้สึกแบบเอ้ยดีมากแล้วก็ซึมเข้าผิวเลยแล้วรู้สึกว่าโอ้ แบบผิวนี่แบบมันไม่ได้รับการฟื้นฟูจริงๆ นะคะก็ถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อ ลองสั่งซื้อดูกันเองโดยตรงนะคะเอ๋ <laughs> แค่แนะนำนะคะว่าใช้แล้วมันได้ผลดีจริงๆก็อยากให้ทุกคนสวยเหมือนกันนะคะสวยด้วยกันนะคะไปด้วยกันนานๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะก็ ยี่ห้อ Karis นะคะเดี๋ยวจะขึ้น เบอร์โทรแล้วก็ติดต่อถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ซื้อตรงได้เลยนะคะไม่ต้องมาผ่านเอเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เอแค่บอกต่อว่าเอใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะก็อยากทุกคนลองใช้ดูนะแค่790 บาทเองแล้วก็เป็นยี่ห้อที่ดีแล้วก็เป็นสูตรสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ยดูหน้าเอใช้มา2 ปี ไม่อยากจะคุย บ๊ายบายคลิปนี้ไปก่อนนะคะตอนนี้ก็สั้นๆแค่นี้ค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวมีโอกาสแล้วก็ได้คุยกันใหม่นะคะ